ก็เลยห้ามว่าห้ามมาขายเลยเนี่ยนะ
ห้ามมาขายเลยโอ้ไม่เอาเพราะผมเอาเอาเฉพาะเน้นที่ที่ผมขายประจำ
อืม อย่างนี้ถ้าถ้าพี่ ใช่ใช่ถ้าพี่ถ้าพี่เห็นอยู่ทุกๆวันเนี่ยโอเคแต่ถ้าเรา
อืมใช่
ไม่คุ้นเราไม่คุ้นไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่คุ้นไม่เอาไม่เอา
เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัด ปทุมธานีทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์สุรินทร์สืบซึ้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี นะครับ ตามที่มีข่าวนะที่ว่ามีตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดปทุมธานีได้มีการนำปลาหมึกที่คิดว่าเป็นปลาหมึกมีพิษ มาจำหน่ายนะครับ ที่ได้ข่าวก็คือปลาหมึกบูริงนะครับ ที่เป็นปลาหมึกที่มีวงสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งขอทำความเข้าใจนะครับว่าปลาหมึกบูริงเนี่ย การสังเกตที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่จะบริโภคนะครับปลาหมึกโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยจะขาวส่วนใหญ่จะขาวล้วนๆนะครับ แต่ถ้ามีสีที่ผิดปกติแปลกตาขึ้นมาเนี่ยในช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนต้องระวังในการซื้อมาบริโภคนะครับ ซึ่ง ปลาหมึกตามข่าวนี้คือบลูริงเนี่ยมันสังเกตง่ายมากนะครับ มันจะ ชัดเจนขึ้นมาจากปลาหมึกปกติ เพราะว่าจะเห็นเป็นวงสีน้ำเงินรอบหนวดนะครับ หรือรอบบางทีก็อาจถึงตัวได้นะครับ ซึ่งเห็นชัดเจนเลยนะก็ให้ให้ ไม่ไม่ควรซื้อมาจำหน่ายนะครับ ส่วนทางด้านในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเมื่อเราได้ข่าวนะครับ เราก็ได้ส่งเจ้าที่ลงไปดูนะครับก็มีการดูตลาดนัดตามที่เป็นข่าวนะครับ หรือว่าอาจจะ มีการสุ่มตรวจตลาดนัดที่อื่นด้วยนะครับ ซึ่งก็ลงไปดูแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ลงไปดูเมื่อช่วง ช่วงสายๆวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยครับก็ยังไม่พบนะครับการจำหน่าย แต่เราก็เน้นย้ำนะครับให้ผู้ประกอบการตลาดนัดแห่งนั้นว่าให้ กำชับนะครับผู้ที่มาขายปลาหมึกเนี่ยห้ามนำปลาหมึกที่ตามเป็นข่าวมาขายเด็ดขาด เพราะว่าผู้ที่บริโภคเข้าไปเนี่ยอาจจะมีอันตรายได้นะครับปลาหมึกบูริงเนี่ยจะมีพิษนะครับ โดยพิษเนี่ยของมันเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้โดยความร้อน น้อยกว่า สองร้อย องศานะครับ การ การปิ้งหรือการย่างเนี่ยไม่สามารถฆ่าพิษนี้ได้ พิษเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอัมพาตนะครับ กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อกระบังลมทำให้ผู้ที่บริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะหรือว่ามีโอกาสที่จะเกิด เป็นอัมพาตนะครับ แล้วก็หายใจไม่ได้ อาจจะหมดสติโดยที่หายใจไม่ออก อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ ซึ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งผมก็ วันนี้นะครับจะนำทำหนังสือนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้กำชับนะครับกำชับท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยให้ ได้ ทางท้องถิ่นจังหวัดไปกำชับให้กับทางหน่วยงานท้องถิ่นที่มีตลาดไม่ว่าตลาดสดหรือตลาดนัดเนี่ยให้กำชับนะว่าการจำหน่ายอาหารน่ะที่มีอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยเป็นมีความผิดตามพระพระบัญญัติทางด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งสามารถที่จะลงโทษได้เลยนะครับส่วนทางด้านทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเรา ได้มีการควบคุมโดยเฉพาะอาหารแปรรูปนะครับซึ่งอยู่ใน ตามกฎหมายของคณะกรรมการอาหารและยานะครับแต่ว่ากรณีอาหารสดนะครับที่ชาวบ้านได้จับมาจำหน่ายเนี่ยก็ทางนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเราไม่ได้ไปควบคุมตรงนั้นนะครับซึ่งผมก็ได้ประสานไปที่ทางประมงนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยทางประมงก็ก็บอกว่ามันเป็นอาหารที่ทางชาวบ้านได้สามารถที่จะเอามาจำหน่ายได้นะครับซึ่งคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะต้องเน้นย้ำไปที่ตลาดโดยทางท้องถิ่นเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าไม่ควร ต้องไม่จำหน่ายเลยไม่ไม่ใช่ไม่ควรต้องไม่จำหน่ายเพราะว่ามีโทษต่อประชาชนนะครับซึ่งคิดว่าในเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็อาหารสดเนี่ยเราเป็นฝ่ายวิชาการนะครับเราก็ให้ข้อมูลนะครับข้อมูลไปว่าอาหารสิ่งใดควรบริโภคอาหารสิ่งใดไม่ควรบริโภคเนี่ยเราให้ข้อมูลไปที่ทางหน่วยงานท้องถิ่นทุกแห่งอยู่แล้วนะครับโดยเราประสานโดยตามพระราชบัญญัติทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเรามีการทำงานร่วมกับทางท้องถิ่นที่เป็นผู้รับผิดชอบทางพระราชบัญญัตินี้อยู่แล้วนะครับคิดว่า ในช่วงต่อไปนี้เนี่ยคงต้องมีการเน้นย้ำนะครับการสุ่มตรวจร่วมกับทางท้องถิ่นให้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอื่นใดก็ตามอาหารเป็นพิษเนี่ยสำคัญที่สุดแต่อาหารที่จะมีพิษหรือว่ามีอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยก็จะให้ความรู้กับทาง ผู้ค้านะครับไม่ควรที่จะนำมาจำหน่ายนะครับแล้วก็มอบให้ทางท้องถิ่นได้ลงโทษตามพระราชบัญญัติต่อไปนะครับก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีเนี่ยให้มั่นใจได้ว่า ท่านจะได้รับความคุ้มครองในเรื่องของ อาหารนะครับโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสานงานในเรื่องนี้เพราะว่ายังไงอยู่แล้วก็ตามทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบสุขภาพประชาชนโดยภาพรวมอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
เบื้องต้นเพิ่มเติมนิดนึงว่า เอ่อรายงานของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยในปทุมธานียังไม่มีผู้ป่วยที่ว่ากินตัวนี้ไปใช่ไหมครับ
ยังไม่มี
ครับก็จนถึงวันนี้นะครับ ในผู้ป่วยของจังหวัดปทุมธานีทั้งหมดนะครับตามหน่วยงานทุกแห่งที่เกี่ยวข้องในเรื่องของสุขภาพทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลประจำอำเภอโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งในจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานนะครับว่ามีผู้บริโภค ปลาหมึกตัวนี้ตามเป็นข่าวแล้วมารับรักษาในหน่วยบริการที่พูดถึงครับ